ครับ
แต่ตอนเราลงไปเราก็ปล่อยมือสองข้างโบกมือได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้แต่
เราก็ปล่อยมือได้สองข้าง
แต่ต้องเบรกนะครับ
อ่าอย่าลืมเบรก
อย่าลืมเบรกอย่างเดียว
อ๋ออย่าลืมใกล้ๆอย่าลืมเบรกแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม เพราะว่า
น้ำตกตาดฟาน บ้านเฮากับตาดพานเนาะเพื่อน เดี๋ยวลงไปเบิ่งความสวยงามครับ
ไปไหน ถ่ายเลยมุกมา
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย เข้าไปอันอีกฝากหนึ่ง มีแต่ไร่กาแฟครับไร่กาแฟเต็มเลย มีแต่ไร่กาแฟ บรรยากาศมืดๆหน่อยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ถ้าไปนี่ได้ก็อยากไปอยู่ ป่าจำปี
โอ้บรรยากาศครับเพื่อนๆมืดแน่เด้อครับ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย ฝนตกทั้งวันเลย มองบ่เห็นเลยเพื่อนๆหมอกเต็มเลย ลงไปเบิ่งครับคุณ เดี๋ยวเราสิลงไปด้านล่างครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ โอ้ โอ้นี่เพิ่นแถวนี้เพิ่น โอ้แถวนี้เป็นโฮโฮนสลิงครับเพื่อนๆ ตกสวยมาก หมอกเต็มเลยครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนเพื่อน เป็นไอหมอกเต็มเลย โอ้หมอกเต็มเลยครับหมอกเต็มเลย หืม หมอกสุดยอดเลยครับ สวยงามครับเพื่อนๆแต่เสียดายเนาะหมอกมันหมอกอากาศมันชื้นหมอกก็เลยเต็มเลยครับผม ตกสวยงามมากๆเพื่อน
เอาละครับ เริ่มกดแล้วนะครับ ก็ก็กล้องกล้องนู้นด้วยครับ <laughs> นี่ครับหันหันมาทางกล้องหน่อยครับ อ่า แล้วเดี๋ยวจะรอดูฮะ
ใช่เดี๋ยวอย่างเงี้ยเลย เพราะเดี๋ยวตอนเขาควร ขยับ
รอสัญญาณแล้วค่อยเบรกนะครับ ปล่อยไปเลยเขาจะให้สัญญาณ ครับ นั่งลง เลย
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เออเออ
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ นี่ professional มาก สุดยอดครับ ขย่งครับ นี่ โอเคจบทริปครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคที่เดินขึ้นแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ค่ะ
น้ำตกตาด ตาดพานนี่บ่มีทางลงครับเพื่อน เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดทางลงเพอมันเลิกแห้ง แล้วก็มองบ่เห็นอีกครับเพื่อนๆโอ้หมอกเต็มเลยเพื่อนครับ หมอกเต็มที่เลย โอ้สุดยอดครับ หมอกเพื่อน เสียดายครับบ่เห็นความสวยงามของน้ำตกเนาะเพราะว่า อากาศมันเย็นครับหมอกหลายอากาศชื้นครับเพื่อนๆครับปกติสิมองเห็นน้ำตกมันออกแบ่งแบ่งออกเป็นสองซ้ายเนาะเพื่อนเนาะ เบิ่งครับ ขนาดมองลงไปนี่ยังบ่เห็นน้ำตกเลยได้ยินแต่เสียงครับเพื่อนๆ อืม เห็นบ่ ได้ยินแต่เสียงครับ มันเลิกเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดอ่า บันไดลงไป ได้ยินแต่เสียงเพื่อนๆหมอกเต็มเลยเห็นบ่เนี่ย หมอกเต็มเลยครับ ถามามือแดดออกนี่คือสิสวยงามเนาะมือแดดแดดออกนอนเพื่อนเนาะ อืม สุดยอดครับเดี๋ยวเดินทางต่อกันครับเพื่อนๆครับ ขาแวกลับมาถ้าแม่นอ่ามันแดดมื้ออื่นสิพาเพื่อนแวเบิ่งใหม่เนาะ ว่ามันสิเป็นอะไร ความสวยงามขนาดใดเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศหมอกเต็มเลย น้ำตกก็มองบ่เห็นเห็นแต่หมอก ไปสารวันกันครับเพื่อนๆย่านมันค่ำเนาะ มันมีแต่หมอกครับหมอกขึ้นเต็มเลยเห็นบ่เพื่อน หมอกเต็มเลยครับผม มีแต่หมอกบ่เห็นน้ำตกเลย น้ำตกนี่สวยงามมากครับอยู่ห่างจากถนนใหญ่บ่ไกลครับนิดเดียวก็ฮอดครับน้ำตกนี่ อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่ครับ อืม โอ้ย ครับ มีแต่หมอก หมอกเต็มเลย เหมือนเมืองหนาวเลยเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับเพื่อนๆอ่าสิเดินทางไปสาละวันต่อครับ เพื่อสิฮอดสาละวันเนาะ